ประวัติครูรุ่งทิวาบุญอาจ เกิดที่บ้านเลขที่ 74 หมู่ 2 ตำบลบางนางลี่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน เป็นคนที่ 6 ประวัติการศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 7 ที่โรงเรียนวัดบางแคกลาง ตำบลบางแค อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มศ. 5 ที่โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เรียนจบชั้นปกศ.สูง ที่วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี เอกสังคมศึกษา เรียนจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วุฒิการศึกษา สสบ.ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2525 ที่โรงเรียนบ้านไหลธาตุ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งครู2ระดับ 2 ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองสนม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2527 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านลำพะ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วันที่ 1 พฤษภาคม 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดปกเจริญ สปอ.ดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดสนามชัย สนามชัยประชานุกูล สปอ.ดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2544 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 วันที่ 28 ตุลาคม 2556 ได้เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ คศ. 3 วิชาภาษาอังกฤษ ย้ายมาที่โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2560 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาที่อยู่โรงเรียนวัดบ้านไร่ 5 ปี คติพจน์ประจำใจ ความพยายามคือความสำเร็จ ความภูมิใจในความเป็นครู คศ.
2557 ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาจากคุรุสภา พ.ศ. 2558 เป็นผู้ผ่านการประเมินเป็นบุคลากรดีเด่นในวันครู 2558 ประเภทครูดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 พ.ศ. 2560 เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 พ.ศ. 2564 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2564 จากชมรมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอดำเนินสะดวก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูพิเศษ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ช่วงชั้นที่ 1 ป.1 และป.2 ครูพิเศษกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สอนชั้นป.1 ป.2 ป.3 วิชาสังคมศึกษา ช่วงชั้นที่ 1 วิชาประวัติศาสตร์ ป.3 และป.4 วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูประจำห้องสมุด ทำหน้าที่จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการอ่านของนักเรียน เช่น ส่งเสริมการอ่านสารานุกรม จัดรางวัลให้ผู้ตอบคำถามการอ่านสารานุกรม การอ่านหนังสือในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา งานอื่นๆ เช่น งานเยี่ยมบ้านนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน ประวัติครูเมธาวี ภู่พูล ประวัติครอบครัว เกิดที่ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี มีพี่น้อง 4 คน เป็นคนที่ 4 ประวัติการศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวัดชาวเหนือ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนวัดบางแพใต้ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เรียนจบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติการรับราชการครู ปีพ.ศ. 2532 เริ่มรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านโนนระเวียง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2536 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดแหลมทอง ช่วยราชการ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ปีพ.ศ. 2537 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดดอนเส้ง อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ปีพ.ศ. 2540 ย้ายมาที่โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี จนถึงปัจจุบัน คติพจน์ประจำใจ ความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จ งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับมอบหมายให้เยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตาม ดูแล ช่วยเหลือ รวมไปถึงการให้คำปรึกษากับนักเรียน เป็นครูอนามัยของโรงเรียนวัดบ้านไร่ ดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียนเบื้องต้น ติดต่อประสานงานกับหมออนามัย ประสานงานการรับจ่ายนมของโรงเรียน เป็นคณะกรรมการประเมินการอ่านอาทีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน ทำทุกอย่างอย่างเต็มศักยภาพ เต็มกำลังและเต็มความสามารถของตนเองทุกงาน ความภาคภูมิใจในอาชีพครู ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ ครูคือผู้สร้างคน ครูคือผู้ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ให้คำสั่งสอน ภูมิใจในอาชีพครู และภูมิใจที่ได้เป็นครู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้สอนให้นักเรียนอ่านหนังสือได้ เขียนหนังสือได้ คิดเลขเป็น รักอาชีพครู และภูมิใจในอาชีพครูมากที่สุด